อ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ในเรื่องของตลาด ตลาดเนี่ย พอเรานึกถึงคำว่าตลาด เด็กๆคิดถึงอะไร นึกถึงตลาดสดค่ะ ที่เรามีแบบว่าไปซื้อของแล้วก็ได้จ่ายเงินกับแม่ค้าถูกไหมจ่ายเงินซื้อของกับแม่ค้าเห็นหน้ากัน เช่นพวกตลาดคลองถม ตลาดประตูน้ำ โอเคไหม อันนี้คือ ตลาดประเภทแรก อีกประเภทหนึ่งในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเป็นที่นิยมมากๆ พวก Shopee ใช่ไหม Lazada นะคะ เรียกว่าตลาดออนไลน์นั่นเอง นอกจากนี้พวก ตลาดหลักทรัพย์นะคะ เอาไว้ซื้อขายหุ้นอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นตลาด แล้วก็พวกตลาดคริปโต เอาไว้ซื้อขายเหรียญต่างๆ อันนี้ก็ถือเป็นตลาดเหมือนกัน เพราะมีการซื้อขายกันเกิดขึ้น เนาะ โอเค ทีนี้ในข้อสอบเนี่ย มันก็จะไม่ออกประมาณนั้น ประมาณเอาเมื่อกี้ก็คือแบบมันความหมายเบเบไป ทีนี้ม หก เราเนี่ยนะคะ ข้อสอบมักจะออกแบบนี้ ประเภทของตลาดเนี่ย มันจะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆ อันแรกค่ะ ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ อันที่สองคือตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ ดูทีละอันเนาะ ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ อย่างที่บอกมันสมบูรณ์แสดงว่า perfect perfect มากๆนะคะ คนที่ขายเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าก็คือ เสรี มีอิสระเสรี มีจำนวนมากด้วยในตลาด แล้วที่สำคัญที่มันสมบูรณ์มากๆคือ สินค้ามันเหมือนกันทุกประการ เออ อันนี้เป็น keyword ของเขาเลยนะคะ ตลาดแข่งขันสมบูรณ์คือสินค้ามันจะเหมือนกันทุกประการ สมมุติร้านนี้ขายไข่ไก่ ร้านนี้ก็ขายไข่ไก่ ไข่ไก่ทั้งตลาด เนี่ยคือเหมือนกันโดยสมบูรณ์ โอเคไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หนูคิดว่าในตลาดไหนที่มันแบบ ขายของเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์มีไหมหนูเคยเจอไหม ไม่เคยเจอถูกไหม เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นตลาดในอุดมคติ มันไม่มีจริง เออ ถ้าทั้งตลาดขายไข่ไก่อย่างเดียวอย่างเงี้ย เราก็ได้ซื้อแค่ไข่ไก่ เก็ตไหม เออ มันก็จะไม่มีตัวเลือก มันก็เลยแบบว่า ขาย ขายไม่ดีเท่าที่ควรอะเออ เขาก็เลยไม่เอามาทำจริงในโลกชีวิตจริง ไม่มีใครขายนะคะ แต่ที่ใกล้เคียงที่สุด ใกล้เคียงที่สุดเลยที่เขาเทียบเคียงว่า เออ โอเค ใกล้เคียงคือ ตลาดการเกษตร มันก็จะขายพวกผักอะไรเงี้ยคล้ายๆกันถูกไหมในตลาดหนูจินตนาการภาพออกเนาะ ร้านนี้ขายผัก ร้านนี้ก็ขายผัก แต่มันจะไม่เหมือนตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างเช่นร้านแม่กอเนี่ย ร้านแม่กอขายคะน้า อีกร้านหนึ่งขายผักชี เออไม่มีคะน้าขายอะไรอย่างเงี้ย หนู get feel ไหมว่ามันไม่ได้ขายของเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ขายแบบใกล้ๆกันเฉยๆ โอเค ทีนี้นอกจากนี้ นอกจากมันจะมีจำนวนมากนะคะ มีคน มีคนขายจำนวนมากแล้วเนี่ย ทั้งคนขายทั้งคนซื้อเลยนะ ที่มีจำนวนมาก การเข้าออกของตลาดเนี่ย ก็เป็นไปอย่างอิสระเสรี ไม่มี ไม่มีการกีดขวาง คืออยากเข้ามาขายตอนไหนก็ได้ อยากเลิกขายตอนไหนก็ได้ อยากซื้อตอนไหนก็ได้ หรือไม่อยากซื้อก็ออกจากตลาดตอนไหนก็ได้ ไม่มีใครว่า ไม่มีใครกีดขวางนั่นเอง เนาะ นอกจากนี้ที่เราต้องรู้ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ คุณครูขอยกตัวอย่างนิดนึง สมมุติขายไข่ไก่ละกัน ถ้านึกถึงตลาดแข่งขันสมบูรณ์ก็ต้องนึกถึงการขายไข่ไก่เนาะ ร้าน A ขายไข่ไก่ เอ่อ สามฟองยี่สิบ ร้าน B สี่ฟองยี่สิบ ร้าน C ห้าฟองยี่สิบ เด็กๆคิดว่าร้านไหนขายดีสุด ติ๊กตักติ๊กตัก ร้านที่ขายดีสุดคือ ร้าน C ถูกไหม ร้าน C จะขายดีสุด ทำไมขายดีสุด เพราะมันถูกจริงปะ เออ มันถูกสุดเลยนะ ได้ตั้งห้าฟองจ่ายแค่ยี่สิบบาท แต่ครูขอถามว่ากลยุทธ์การลดราคาเนี้ย มันได้เปรียบ ในระยะสั้นหรือระยะยาว เออ นานไปเนี่ย มันจะยังขายได้อยู่ไหมเนี่ย ห้าฟองยี่สิบ จริงไหม ขายไม่ได้ ทำไมอ่ะ เพราะว่ากำไรมันน้อย ถูกปะ เออ ขายเหนื่อยมากเลย ขายดีจริงแต่เหนื่อย แล้วแบบ กำไรก็น้อย สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็จะอยู่ราคานี้ไม่ไหว เขาก็จะอัพราคาขึ้นไป ถูกไหมคะ เออ เพราะฉะนั้นร้านนี้เนี่ยมันจะขายดี และได้เปรียบในระยะสั้นๆ โอเคไหม ส่วนระยะยาวเนี่ย สินค้านะคะ มันจะปรับให้มาอยู่ในราคาที่เท่าๆกัน ร้านที่สามฟองยี่สิบก็จะแพงไปรู้สึกว่าขายไม่ออกใช่ปะ มันก็จะลดราคาลงมาเป็นสี่ฟองยี่สิบ ส่วนไอ้ห้าฟองยี่สิบ ขายไม่ได้กำไรก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นสี่ฟองยี่สิบ โอเคไหม เน้นนะคะ คือได้กำไรหรือได้เปรียบในระยะสั้นเท่านั้น ถัดมา ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ มันจะแบ่งออกเป็นสามอันนะคะ ชืบ มีตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด อันแรก อันที่สองตลาดผู้ขายน้อยราย แล้วก็ตลาดผูกขาด อันแรก ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด อันนี้จะมีผู้ผลิตจำนวนมากเลยในตลาด สินค้าหลากหลายยี่ห้อ แต่ว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ย สินค้ามีลักษณะเหมือนเหมือนกัน ใกล้เคียงกัน ใช้ทดแทนกันได้ ยกตัวอย่างเช่นสบู่ นึกถึงตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด นึกถึงสบู่เลย โอเคไหม นะคะ ทำไมถึงว่างี้ ก็ดูสิ สบู่เยอะไหมในตลาด เยอะมาก เออ แล้วมันก็ใช้ถูตัวอาบน้ำเหมือนเหมือนกันถูกปะสมมุตินะ สมมุติว่าคุณครูใช้นกแก้ว แต่ว่าวันเนี้ยนกแก้วหมด ไปซื้อลักมาใช้แทนได้ปะ ได้ ก็อาบได้เหมือนกัน เนาะ เออ หรือจะใช้อันอื่นแทนก็ได้ ก็เป็นสบู่เหมือนกัน แบบนี้เป็นต้น หรือไม่ว่าจะเป็นแชมพูเอ่ย เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องสำอาง เออ ลิปอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ เฉด สมมุติ อุ้ยปกติชอบใช้เฉดนี้แต่ว่าหมด อันอื่นมาใช้แทนก็ ก็ได้ ก็พอได้ โอเคไหม ทีนี้มันแข่งกันยังไง ด้วยความที่มันเหมือนเหมือนกัน ใช้แทนกันได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาใช้แข่งกันคือการโฆษณา นะคะ การโฆษณา อย่างเช่นอย่างที่เราเห็นเลย เปิดโทรทัศน์มาปุ๊บ โดบผมนุ่มสวย เออ อีกช่องหนึ่ง รีจอย ผมนุ่มสวย <laughs> อีกอันหนึ่ง ซันซิล ผมนุ่มสวย เออ เห็นไหม ใครพรีเซนเตอร์ดี ใครพรีเซนเตอร์สวย แบบน่าใช้ตาม มันก็จะเออ เราก็จะอยากใช้ด้วย เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เอ่อ พัฒนาให้มันดี อย่างเช่น ซันซิลกลิ่นใหม่ เออ ซันซิลสีใหม่ เห็นไหม สีเขียวเอย สีแดง สีนู่นนั่นนี่ ผมยาว สูตรผมยาว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แข่งกันที่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ โอเค นี่คือเก่งแข่ง โอเค นี่คือกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด ถัดมาเนาะ ตลาดผู้ขายน้อยราย อู้ ตามชื่อเลยน้อยราย แสดงว่าทั้งตลาดเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ราย ทั้งตลาดนี้คือเป็นทั้งประเทศเลยนะ เด่นสุดเลยเนี่ย คืออะไรรู้ไหม ดี แท็ก True เอ ไอ เอส เครือข่ายมือถือของเรานี่แหละนะคะ เด่นมาก เพราะฉะนั้น ทั้งประเทศเนี่ยมีอยู่แค่นี้แหละ สามสี่ ราย นึกอะไรออกอีกไหม เฉพาะมือถือครูนึกออกแค่นี้ สามอัน เพราะฉะนั้นครูขอยกตัวอย่างเป็น ดี แท็ก แล้วกัน โอเค ถ้านึกถึงตลาดผู้ขายน้อยรายต้องนึกถึง ดี แท็ก เอ ไอ เอส True แค่นี้ ด้วยความที่ สามเครือข่ายนี้นะคะ คือ ทุกอย่างมันแทบจะเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นนโยบายการผลิต หรือนโยบายการขายเนี่ย เหมือนกันหมด แข่งกันที่อะไรทีนี้มันจะแข่งกันที่อะไร แข่งกันที่คุณภาพและราคา เครือข่ายไหนสัญญาณดีกว่ากัน โอ้ ลูกค้าเยอะ ลูกค้าไปฝั่งนั้น ถ้าสมมติวันไหน ดี แท็ก สัญญาณไม่ดี โอ้เปลี่ยนค่ายด่าก่อนพร้อมอย่างเงี้ย เปลี่ยนค่ายไปใช้ เอ ไอ เอส วันไหน เอ ไอ เอส ไม่ดี ใช้ True วันไหน True ไม่ดีกลับมา ดี แท็ก เนี่ยวน วนอยู่แค่นี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแข่งกันที่ราคา เจ้าไหนให้ราคาถูกกว่าคุ้มกว่า เราก็จะไปเจ้านั้น สมมุติราคาที่ ห้าเก้าเก้า เจ้าหนึ่งให้ ยี่สิบ เมก อีกเจ้าหนึ่งให้ Unlimited โอ้เป็นหนูหนูเอาไหน ก็ต้องไป Unlimited ถูกไหม มันรู้สึกคุ้มค่าคุ้มราคากว่า นั่นแหละนะคะ สุดท้ายตลาดผูกขาด คำว่าผูกขาดแสดงว่ามีอยู่กี่เจ้าลูก เจ้าเดียวหรือว่ารายเดียวนะคะ มีผู้ผลิตแค่รายเดียวในตลาด ทีนี้พอมันมีอยู่เจ้าเดียวเนี่ย หนูนึกออกเนาะว่ามีเจ้าเดียวแสดงว่าเขาจะกำหนดได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นราคาหรือปริมาณที่ผลิต จะขายเท่าไหร่ก็ได้ กี่บาทก็ได้ จะผลิตเยอะผลิตน้อยก็ได้ เออ คือขึ้นอยู่กับเขาอย่างเดียว เพราะว่าเขาเป็นผู้ผลิตรายเดียว โอเคไหม นี่คือคำว่าตลาดผูกขาด ทำไมมันถึงมีแค่เจ้าเดียวคะอาจารย์ เพราะว่ามันต้องใช้เงินทุนมหาศาล ด้วยความที่มันต้องใช้เงินทุนมหาศาลเนี่ย ไอ้เจ้าเล็กๆเนี่ย เงินไม่พอไง เงินไม่พอ ก็เลยแข่งไม่ไหว ไปขายอย่างอื่นดีกว่า ไปทำอย่างอื่นดีกว่า เออ โอเคเนาะ อ่ะ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง อ่ะ อันโรงงานยาสูบครูไม่ชัวร์นะคะ เครื่องบินก็ไม่ชัวร์ โอเค เหลือไฟฟ้าประปา รถไฟไทยอย่างเงี้ย มีเจ้าเดียวในไทย ถูกไหม เราแบบเลือกไม่ได้เลยนะ มีอยู่เจ้าเดียว กิจการสาธารณูปโภค ก็อันเดียวกันนั่นแหละ เลือกไม่ได้ มีอยู่เจ้าเดียว โอเคไหม นี่คือตลาดผูกขาด จบ ทำข้อสิบสองจ้ะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับลักษณะหรือพฤติกรรมของผู้ผลิตในตลาดแต่ละประเภท อ่ะ ดูทีละข้อเลยเนาะ ข้อที่หนึ่ง ผู้ผลิตในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ เช่นไข่ไก่ ถ้าเจออันไหนปุ๊บเขียนตัวอย่างไว้เลย เราจะได้นึกภาพออก อ่ะ เดี๋ยวพาทำ ทำไปพร้อมครู ถ้าตลาดแข่งขันสมบูรณ์นึกถึงไข่ไก่ ไข่ไก่เนี่ยร่วมมือกันตั้งราคาสูง จริงไหม เหมือนยกตัวอย่างเมื่อกี้ มีแต่ร้านที่แบบแข่งกันลดราคา เออ เพราะฉะนั้นมันไม่ร่วมมือกันแน่นอน ตัดทิ้ง ข้อสอง ผู้ผลิตในตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด สระอือนะคะ ครูพิมพ์ผิด กึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด เช่นอะไรนะคะ สบู่ค่ะ ตั้งราคาสูงเท่าไหร่ก็ได้ โอ้โห ราคาสูงมาก ไปซื้อเจ้าอื่นดีกว่า ถูกไหม เพราะฉะนั้นตั้งสูงมากไม่ได้ อ่ะ ช้อยข้อสาม ผู้ผลิตในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ พบการกีดขวางการเข้าออกจากคู่แข่ง มันกีดขวางไหม ไม่นะคะ มันไม่กีดขวาง แข่งขันสมบูรณ์เข้ามาตอนไหนก็ได้ ออกไปตอนไหนก็ได้ จำได้ไหม ช้อยข้อสี่ค่ะ ตลาดแข่งขันสมบูรณ์หรือไข่ไก่เนี่ย สามารถสร้างกำไรได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาว จริงไม่จริง ทั้งสั้นทั้งยาวจริงไหมนี่ คุณครูสอนไปแล้วหน้าที่แล้ว นี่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  ได้ระยะอะไร ระยะสั้นนะคะ เพราะว่าระยะยาวเนี่ย ราคามันจะปรับมาอยู่ตรงเดียวกัน เท่าๆกัน เพราะฉะนั้นคำว่าระยะยาวมันเลยผิดนะเหลือข้อไหน เหลือข้อห้า ตอบได้เลย แต่ดูก่อน ดูก่อน กึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด เช่นสบู่เนาะ จะแข่งขันการสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าของตน ถูกปะเออ อย่างแชมพู อย่างสบู่อย่างเงี้ย กลิ่นเอยมันต้องแตกต่าง บาง บางอันมันต้องมีสครับขัดผิว บางอันแบบกลิ่นหอมอย่างเดียวอะไรเงี้ย เนาะ เพราะฉะนั้นข้อห้าก็เลยถูกต้องที่สุดนะคะ ต่อไปข้อสิบสาม ข้อใดเป็นลักษณะที่เหมือนกันของตลาดแข่งขันสมบูรณ์กับตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด หาอันที่มันเหมือนกัน ตลาดแข่งขันสมบูรณ์นึกถึงอะไรนะ ไข่ไก่ อ่ะ เขียนลงไป เจอโจทย์ปุ๊บเขียนเลย กึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนึกถึงสบู่ ไข่ไก่กับสบู่ เออ ดูสิ เหมือนกันตรงไหน อื ตัดช้อยง่ายสุดข้อนี้ คุณครูเห็นข้อสอง สินค้ามีหลากหลายแต่ไม่สามารถทดแทนกันได้ ไข่ไก่ทดแทนกันได้ปะ สมมุติค่ะ ร้านนี้ไข่ไก่หมดหนูไปซื้ออีกร้านหนึ่งได้ไหม เหมือนกันปะ เหมือนกัน เออ มันทดแทนกันได้ เพราะฉะนั้นตัดทิ้ง โอ้ ข้อห้าก็มีตัดทิ้ง ข้อห้าก็เขียนเหมือนกันตัดทิ้ง ข้อสาม สินค้าในตลาดมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกัน ไข่ไก่มันต่างกันไหม ไม่ต่างนะคะ มีแต่สบู่ที่ต่าง แต่ว่าเขาให้หาข้อที่มันเหมือนกันไง เพราะฉะนั้นเราเลยตัดทิ้ง ทันไหม เหลือข้อเดียวคือข้อหนึ่ง ตอบข้อหนึ่ง การซื้อขายของตนไม่มีผลกระทบต่อตลาด จริงไหม สมมุติวันนี้คุณครูไม่ซื้อไข่ไก่ ตลาดไข่ไก่จะพังไหมคะ ไม่พังเนาะ เขาก็ไม่เป็นไร เออ เราไม่ซื้อไข่สักวัน หรือเราไม่ซื้อสบู่อย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไม่เป็นไร เพราะลูกค้าเขาเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ผู้ขายเนี่ยสามารถเข้าออกตลาดได้อย่างเสรี ถูกต้องนะคะ ไม่สามารถกีดขวางได้อย่างที่คุณครูเคยบอก ตอบข้อหนึ่ง อ่ะ เหลืออีกสองข้อ ข้อสิบสี่ กำหนดให้ตลาดแรงงานในประเทศไทย เป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ถ้ารัฐบาลอนุญาตให้แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทำงานในประเทศไทย จะเกิดผลตามข้อใด อ่า แสดงว่าตอนนี้มีแรงงานจากสองประเทศถูกไหม วิเคราะห์ก่อนเนาะ ตอนนี้มีแรงงานจากไทยถูกปะ อ่ะ จากไทย แล้วก็แรงงานจากต่างประเทศ อ่ะ ครูขอถามก่อนเลยว่า สมมุติครูเป็นนายจ้าง จะจ้างไทยหรือต่างชาติเนี่ยต่างกันไหมในข้อนี้ ต่างกันไหม คำตอบคือไม่ต่างนะคะ ทำไมไม่ต่าง เพราะว่าโจทย์ระบุชัดเจนว่า ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ แสดงว่าตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ย อะไรที่เหมือนกันนะ สินค้าทุกอย่างเหมือนกันทุกประการ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะไทยหรือต่างชาติเนี่ย แสดงว่ามันมีทักษะเท่ากันนะคะ ทักษะเท่ากัน จ้างใครก็เหมือนกัน โอเคไหม โอเคไหม ต้องเข้าใจอันนี้ก่อน จะได้ไม่เกิดอคติว่า เอ้ย จะต้องจ้างคนไทยคนต่างชาติไม่เกี่ยว ในข้อนี้เท่ากันหมด ถือเป็นแค่แรงงานแค่นั้นเอง โอเค ทีนี้ดูจากช้อย จะเห็นคำว่าอุปทานของแรงงาน อุปสงค์ของแรงงาน มันคืออะไร หนูจำเรื่องอุปสงค์อุปทานได้ไหม แต่อันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของแรงงานด้วย ถูกปะ อ่ะ ลองนึกก่อน ในแรงงานมีคนอยู่สอง สองคน คือ นายจ้างกับลูกจ้าง สองคนนี้ สองคนนี้ เพราะฉะนั้นใครจะเป็นคนซื้อ ใครจะเป็นคนขาย ทีละอันนะ เอาอุปทานก่อน อุปทาน คือความต้องการขาย อุปทานความต้องการขาย ใครเป็นคนอยากขาย นายจ้างหรือลูกจ้าง คำตอบคือลูกจ้าง ลูกจ้างอยากได้งานทำ แล้วอุปสงค์แรงงานล่ะคะ ใครเป็นคนอยากซื้อ นายจ้าง ถูกไหม นายจ้างอยากจ้างลูกจ้าง เนาะ โอเค อ่ะ เก็ตไหม นึกถึงแบบนี้ว่าใครเป็นคนอยากขาย คน คนอยากซื้อ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย หนูจะตอบข้อไหน ลองกดหยุดวิดีโอไว้แล้วลองไปทำ ทำเสร็จแล้วมาดูคำตอบ เฉลยนะคะ สมมุติว่า ไทยเนี่ย แรงงานไทยมีอยู่ร้อย นายจ้างตอนแรกก็มีอยู่ร้อย ถูกไหม นายจ้างเท่าเดิม แต่ทีนี้ต่างชาติเข้ามาอีกร้อยคน แสดงว่าตอนนี้ อะไรมันเพิ่มขึ้น ความต้องการอะไรมากขึ้น นายจ้างจะอยากจ้างเพิ่มขึ้นไหม ก็ไม่นะคะ เขาอยากจ้างร้อยหนึ่งเท่าเดิม อยากจ้างร้อยหนึ่งเท่าเดิม เพราะฉะนั้น อุปสงค์แรงงานเป็นไงลูก มันต้องเท่าเดิม จะมาเพิ่มขึ้นไม่ได้ นายจ้างมีร้อยคน อยากจ้างร้อยเท่าเดิม แต่สิ่งที่จะเพิ่มคืออะไร คือ เอ่อ ลูกจ้างอยากได้งานทำมากขึ้น ถูกไหม เพราะว่าคนเข้ามาเยอะขึ้น ก็เลยเป็นอุปทานแรงงานเพิ่มขึ้น ตอบข้อหนึ่ง ทันไหมจ๊ะ ช้าๆนะ นี่ อุปทานแรงงานคือลูกจ้างอยากได้งานทำ พอลูกจ้างเยอะขึ้นไง ทั้งไทยทั้งต่างชาติเข้ามา เพราะฉะนั้นอุปทานแรงงานเลยมาก มากขึ้น โอเคเนาะ แต่ที่มันเป็นสองคำตอบข้อนี้ อีกคำตอบหนึ่งเป็นอะไรดี คนเยอะๆแบบนี้ หนูคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มีใครตอบข้อสี่ไหมคะ เฉลยข้อสี่ อัตราค่าจ้างแรงงานในตลาดแรงงานเนี่ย จะลดลง ค่าจ้างแรงงานทำไมลดลง ยกตัวอย่างเลย สมมุตินาย A นาย A ปกติเนาะแรงงานขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อยก็เสนอราคาไปเลยมาจ้างผมเดี๋ยวผมเอาแค่สามร้อยบาท อีกต่างชาติเข้ามา หรือคนไทยก็ตามอยากได้งานกว่าไงทำไงคะลดราคาสิมาจ้างฉันเดี๋ยวฉันรับแค่สองร้อยห้าสิบก็พอ ว่าแล้ว นี่นาย บี เอาแค่สองร้อยห้าสิบอุ้ยนายจ้างจ้างใครทีนี้ก็ต้องจ้างคนที่ถูกกว่าถูกไหม นี่ก็เลยจ้างคนนี้แทน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าจ้างมันก็เลยจะต่ำลงโอเคไหม สำนี้ ต่อมาข้อสิบห้า ข้อสิบห้านี้บอกว่าข้อใดเป็นลักษณะของตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด ยกตัวอย่างเช่นสบู่นะคะกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดสบู่ ที่มีความเหมือน กับตลาดผู้ขายน้อยรายตลาดผู้ขายน้อยรายนึกถึงอะไร ดี แท็ก อ่ะสบู่กับ ดี แท็ก เหมือนกันยังไง ลองทำ กดปิดวิดีโอแล้วไปทำ อ่ะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะกลับมาดูเฉลย อ่ะเฉลยคือ มันจะนิยม แข่งขันทางโฆษณาถูกไหม อย่างที่ครูยกตัวอย่างไป โดบผมสวยนี่ซันซิลผมสวยเห็นไหมคะเปิดดูทีวีช่องไหนก็เจอแล้วก็ ดี แท็ก ดี แท็ก สัญญาณเอ่อเขาว่าอะไรอะ ดี แท็ก สัญญาณดีทั่วไทยอะไรเงี้ยติดตั้งเสาใหม่เพิ่มทั่วไทย เอ เอส ก็ไม่น้อยหน้าจ้างพรีเซนเตอร์ระดับดังๆมา เออแบมแบมลิซ่าเอ่ย มาสู้กันทางโฆษณาเห็นไหมมันแข่งกันที่โฆษณา เหมือนกันเลยอีกอันนึงตอบข้อไหนดีที่เหมือนกันตอบข้อห้านะคะสินค้ามีความแตกต่างกันแต่ทดแทนกันได้ โอเคไหมคือสีกลิ่นอะไรเงี้ยมันแตกต่างกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็มันก็ทดแทนกันได้ จบแล้วนะคะแค่นี้เลยอย่าลืมไปทบทวนนะคะแล้วก็เทคโน้ตให้เรียบร้อย โอเคสวัสดีค่ะ